วันนี้เดี๋ยวหมอจะมาพูดถึงเรื่องสี่เคล็ดลับทำให้หลับสบายกัน การที่คุณจะนอนหลับสบาย หรือว่านอนหลับฝันดีได้เนี่ยมีได้หลายองค์ประกอบด้วยกัน ในร่างกายเรามี biological clock ที่เรียกง่ายๆว่า circadian rhythm นะครับ ซึ่ง circadian rhythm เนี่ยหมอเคยทำวิดีโอเอาไว้แล้วลองไปย้อนดูกันได้นะครับเคล็ดลับแรกนะครับที่ทำให้คุณนอนหลับสบายเลยก็คือ คุณจะต้องตั้งเวลานอน แล้วก็ตั้งเวลาตื่นให้เป็นนิสัย เพราะว่าสมองเราเนี่ยจะมีความจำนะครับ ถ้าเกิดเขารู้ว่าเนี่ยเวลาเนี้ยเป็นเวลานอนของเรา เขาจะสร้างสารสื่อประสาทที่เรียกว่าเมลาโทนิน ซึ่งเมื่อเมลาโทนินหลั่งจะทำให้คุณรู้สึกง่วง แล้วก็นอนหลับลึก แล้วก็ไม่ตื่นกลางดึกนะครับ อย่างเช่นบางคนนะครับตั้งนาฬิกาว่าห้าทุ่มจะนอน แล้วตื่นตอนหกโมงเช้านอนวันละเจ็ดชั่วโมง เป็นอย่างเงี้ยประจำเขาจะไม่มีปัญหาเรื่องการนอนเลยนะครับ เพราะว่าร่างกายเขาเนี่ยมีการเซตระบบเวลาแบบนี้ชัดเจน เคล็ดลับที่สองที่จะทำให้คุณนอนหลับสบายได้คือ ก่อนที่จะนอนหนึ่งชั่วโมงเนี่ยให้ปิดไฟครับ สมมุติว่าคุณเซตเวลาว่าคุณจะนอนตอนห้าทุ่มตื่นตอนหกโมงเช้านะครับสี่ทุ่มเนี่ยคุณต้องปิดไฟเพดานเหลือให้แสงน้อยสุด อาจจะเปิดไฟโคมก็ได้ หรือว่าไฟหัวเตียงเอาไว้อ่านหนังสืออย่างนี้ก็ได้นะครับ มันจะทำให้เหมือนกับว่าร่างกายเราปรับตัวเข้าสู่ภาวะเข้านอน พยายามหลีกเลี่ยงกิจกรรมอะไรก็ตามที่ทำให้แสงส่องหน้า อย่างเช่นว่าดูทีวี แสงทีวีจะเข้าไปสู่สายตาเราไปสู่สมองเรา สมองจะรู้สึกว่าตอนนี้คุณไม่ได้ต้องการนอน เขาจะกระตุ้นให้คุณตื่นตัวอยู่ อาจจะเป็นกิจกรรมอย่างเช่นว่าคุณอ่านหนังสือก่อนนอนก็ได้ครับไปหาหนังสือมาอ่าน แสงไฟจากโคมผ่านหนังสือแล้วค่อยเข้าสู่ตาเรา อันนี้ไฟจะไม่แรงมาก จะทำให้คุณรู้สึกง่วงได้ อันดับสามนะครับ ลองไปหาเพลงคลาสสิกมาฟัง เพลงคลาสสิกนะครับที่มีจังหวะเคาะประมาณหกสิบเคาะเนี่ยครับ จะทำให้สมองคุณเนี่ยเข้าสู่สมาธิได้เร็วขึ้น คือมีการศึกษาแล้วนะครับว่าถ้าเกิดคุณจะนั่งสมาธิโดยปกติเนี่ย คุณอาจจะต้องใช้เวลาถึงสิบนาที กว่าคุณจะเข้าสู่จุดที่เรียกว่าเป็นสมาธิได้ แต่ถ้าเกิดคุณฟังดนตรีคลาสสิกเนี่ย จะย่นระยะเวลาลงเหลือสามนาที ฟังดนตรีคลาสสิกสามถึงสิบนาที สมองคุณเนี่ยจะโล่งปลอดโปร่งสบาย ถ้าเกิดว่าคุณเข้าสู่สมาธิร่วมกับมีความคิดดีๆ ความคิดบวกๆ จักรวาลจะส่งเรื่องบวกๆเข้ามาหาคุณ และจะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น และมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตคุณด้วยนะครับ ส่วนเคล็ดลับสุดท้ายนะครับ คือหลังจากตื่นนอนมาแล้วเนี่ยหมอแนะนำว่าให้คุณรีบออกกำลังกายเลย สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ เพราะว่าเมื่อคุณหลับแล้วเนี่ยร่างกายจะคล้ายๆกับมีความขี้เกียจสะสม ถ้าเกิดคุณตื่นนอนมาร่วมกับการออกกำลังกายทันที สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ยจะเป็นการ reset reboot ทำให้คุณมีแรง แล้วก็ทำสิ่งต่างๆได้ด้วยความมีพลังตลอดทั้งวันเลยนะครับ ถ้ายังไงลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจคุยก่อนผ่าตัดกับหมอทรัพย์ ถ้ามีคำถามก็ inbox มาได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ